เฮ้ย นี่มันตำแหน่งเด็กที่หายไปนี่นะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่ noopuynoon นะคะ แล้ววันนี้พี่นุ่นมาอยู่กับในแมปเอาตัวรอดใน 99 วันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้พี่นุ่นมีแขกรับเชิญที่มาเล่นกับเราด้วยก็คือน้อง
เปเปอร์อีกแล้ว
เปเปอร์เช่นเคยนะคะ แขกรับเชิญคนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เห็นเขาบอกมาว่าตอนนี้เนี่ยมีปีศาจตัวใหม่มาใช่ไหมฮะ นั่นคือนกฮูกนะคะ แล้วปีศาจกวางมันยังอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจว่าปีศาจกวางยังอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ขอเก็บไม้ก่อนทุกคน แล้วบอกเลยนะว่าไอ้รอบที่แล้วนะคะ ที่เราเนี่ยมาตามหาเด็กที่หายไปนะ ปรากฏว่าเราซวยซะเอง ตุยซะเองนะคะ ทุกคน ไม่รอดชีวิตนะทั้งน้องแล้วก็ทั้งพี่นุ่นนะคะ บอกเลยว่าตายคู่แต่รอบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูหน้าเด็กที่หายไปก่อน ตำแหน่งเด็กที่หายไป โอเค เด็กที่หายไปชื่อว่าเด็กไดโนเสาร์โอเคค่ะ ดูสถานที่ตั้งหน่อยสิ นี่คือหน้าตาของเด็กที่หายไปนะคะ ทุกคน โอเค อยู่ในป่าลึกลับ โอ้โห โอเค ได้ ไปอยู่ในห้องที่มีกุญแจล็อกที่ไหนสักแห่ง โอเคค่ะ วันนี้พี่นุ่นต้องมาช่วยเด็กคนนั้นให้ได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ไปเก็บต้นไม้ก่อน ไปเอาไม้ก่อน เขาเรียกว่าไปหาฟืน ตอนเด็กๆเนี่ยพี่นุ่นเคยฟังนิทานอยู่เรื่องนึงนะคะ โอ้ย การแจ้งเตือนใคร <laughs> ที่เกี่ยวกับคนตัดฟืนเพื่อที่จะไปหาเงินมาเลี้ยงลูกนะคะ สุดท้ายตัดไปตัดมานะ เป็นลมตุยนะคะ ลูกก็เลยต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า เรื่องเรียกน่าสงสารมาก นิทานเรื่องนี้คือเศร้ามาก
แป๊บหนึ่งนะพี่นุ่น
แป๊บหนึ่งนะ น้องบอกแป๊บหนึ่ง ไฟมาถึงแล้ว เขาบอกว่ากลางคืนกำลังจะมาแล้วนะ ทุกคน กลางคืนกำลังจะมาเดี๋ยวรีบก่อน ตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะหิวนะฮะ เฮ้ย นั่นบ้านใครอ่ะ พี่นุ่นเห็นบ้านใครก็ไม่รู้เปิด
เบอร์เจอหีบ
เจอใคร
เจอหีบ
เจอหีบ อุ้ยมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอเก็บก่อน เก็บไม้ก่อน อึบ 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 ชุบ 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 เดี๋ยวเราค่อยมาสังเกตบ้านพรุ่งนี้แล้วกัน เพราะว่ามันมืดแล้วว่า แต่วันนี้ก็ไม่เสียหายนะ พี่นุ่นว่า ถ้าเราไปสังเกตบ้านตอนกลางคืนก็น่าจะไม่เป็นไรมั้ง
เพิ่งวันแรกเหรอ
ใช่ เพิ่งวันแรกเองนะคะ แต่บ้านนั้นอยู่ไหนแล้วเนี่ย อุ้ยมันเริ่มมืดแล้วอะ เดี๋ยวพี่นุ่นขอคิวกระต่ายก่อน ช่อง ชุก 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 วิ่งเร็วมาก วิ่งตามเลยดี ได้ทั้งสองตัวเนี่ย กินไม่ได้นะคะ ต้องไปย่างก่อน เคยเผลอกินกระต่ายแบบดิบๆด้วย มันบอกคุณต้องทำให้สุกก่อนนะ โอเค เอ้ยหยุดวิ่งก่อนเดี๋ยวมันจะเหนื่อยซะเกิน เดี๋ยวมันจะหอบนะไม่ใช่อะไรหรอก โอเคค่ะ มา ยังมืดอยู่เลยน้องอยู่ไหนเนี่ย เป้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่
อุ้ยเห็นดวงตาใครไม่รู้เมื่อกี้อะนกฮูกหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้เห็นดวงตาแบบตัวโตๆอะตากลมๆอะไม่รู้
ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นจริงๆนะ ถ้าไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อมาดูมิจิ <laughs> อุ้ยทุกคนเมื่อกี้พี่นุ่นเห็นจริงๆนะเป็นดวงตาแบบกลมๆอ่ะแต่ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ตรงไหน
ตามพี่นุ่นมาสิ เนี่ยแถวเนี้ยพี่นุ่นเห็นเป็นดวงตากลมโตอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะหรือมันคือนกฮูกหรือเปล่าอุ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ด้านหลังอ่ะตกใจหมดเลยมันเป็นแสงเงาอ่ะ หลอนมากเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะเราตุยเพราะว่าเอเลี่ยนบุกปะ
ไม่เอ
เราตุยเพราะอะไรรอบที่แล้ว
พวก คนป่าเนี่ย
ใช่เราโดนบุกรุกนะคะทุกคนเดี๋ยวขอย่างเนื้อกระต่ายกินก่อน
อุ้ยของใหม่ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้
โอเคกินเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเปิดเสียงได้สักนิดไหมนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะคะข้อมูลเขาบอกว่าพ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้ว
นี่ พี่นุ่น
จ๋า
ถ้าเกิดว่าเจอขนนกเอามาแลกตรงนี้ได้เชื้อเพลิง
เจอขนนกใช่ไหมล่ะแล้วต้องหาขนนก
ขนนกฮูกนั่นแหละ
ฮูกอะ
ปีศาจนกฮูก
เมื่อกี้เหมือนพี่นุ่นเห็นบ้านนะวันแรกอะ แต่ว่ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้
หาตีนกระต่าย
หาตีนกระต่ายเหรอ เดี๋ยวพี่นุ่นหาฟืนก่อนน้องเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ยโอเค เก็บก่อน นี่อะไรเนี่ย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน นี่มันคือกระท่อมของใครไม่รู้ เปิดประตูจุบ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม กระสุนปืนไรเฟิล ขอกินน้ำนิดนึง <laughs> นัก cast เกมก็มีคอแห้งเป็นธรรมดานะ <laughs>
เดี๋ยวก็ไปสำรวจนี่ไงตรงนี้มีหีบ
พี่นุ่นเจอกระสุนปืนไรเฟิลอะ
ตรงนี้มีหีบมาเอาเร็ว
โอเค
กระโดดอยู่
อันนี้คืออะไรอะพัดลมหัก
มันคือเอาไว้ทำของอะไรต่างๆเก็บไว้
โอเค
นี่ตรงนี้มีหีบ
แป๊บหนึ่งนะพี่นุ่นขอกลับไปวางอันนี้ก่อน ว่าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไง ที่เราต้องเดิน
ชุบชุบชุบ
ต้องหาหีบเยอะๆ
เฮ้ยนี่ไงคุณควรปรุงเนื้อก่อนกินแล้วเมื่อกี้พี่นุ่นดันไปกดกินนะ <laughs> ตอนนี้เริ่มหิวแล้วว่าขอหาเนื้อกระต่ายกินก่อนนะ อึบอึบยันนี้ข้านะเว้ย ยันนี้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 หนูจะกินเนื้อกระต่าย หยุด หยุด คิ้วมัน เฮ้ยได้อะไรเนี่ย เท้ากระต่ายได้เท้ากระต่ายแล้วค่ะ
กลางคืนจะมาแล้ว
กลางคืนจะมาแล้วเหรอยังไม่พร้อมเลยทุกคนเดี๋ยวนะเตรียมฟืนโอเคเตรียมอาหารไว้โอเค ได้เท้ากระต่ายแล้วเอาไปแลกได้ไหม นี่เท้ากระต่ายนะคะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เท้ากระต่ายมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเฮ้ยพ่อค้าหายไปแล้วว่ะ พ่อค้าหายไปไหนแล้วว่ะ
เอา รอก่อนเดี๋ยวมาอีกไม่รู้วันไหน
เดี๋ยวมาอีกไม่รู้วันไหนเอาฟืนไปในนี่ก่อนแล้วกันมืดแล้วเนี่ย
ระวังไฟดับ
อุ้ย ที่ไหนสักแห่งในป่าลึกอุ้ย เจ้ากวางมันลากหมาป่าเข้าไปขนาดหมาป่าที่ว่าโหดกัดเจ็บแล้วนะยังไม่รอดเลยทุกคน โอ้โหแล้วเราจะไปรอดอะไรเนี่ย
แต่ว่ากวางมันกลัวนกฮูกนะ
กวางกลัวนกฮูกเหรอ ได้เลย งั้นพี่นุ่นขอเก็บเนื้อกระต่ายก่อน ไฟมาถึงแล้ว เก็บเข้าโอเค วางปุ๊บปุ๊บ
ไอ้บันนี่ครับ
ย่างเนื้อก่อนนะหิวอ่ะ โอเคฮะเอามาปลูกต้นไม้ก่อนมีต้นกล้าอยู่เนี่ย ปลูกล้อมรอบไว้
เดี๋ยวเราต้องคราฟอันนี้เป็นเลเวล2แล้วก็ซื้อ bear trap มาจะได้ช่วยเด็กได้
โอเค นี่เท้ากระต่ายอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะทุกคน แต่พี่นุ่นก็ต้องออกไปข้างนอกเพื่อไปหาฟืนนะคะ ชึกแล้วก็คิดว่าวันที่สองนี้ไม่น่าจะมีอันตรายนะคะ
ไม่มีหรอกมั้ง
ไม่มีหรอก
มั้ง
น่าจะยังไม่มีนะวันที่สองเนี่ย ปุ๊บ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  กลางคืนทีไรแล้วขนลุกทุกที โอเคเช้าแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้พี่นุ่นขอไปสำรวจไกลนิดนึงนะฮะ เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรเหมือนพี่นุ่นปะ
ไหน
เจอวิทยุค่ะ
ที่เรามาใส่เครื่องบด
วิทยุเก่าโอเค เดี๋ยวเก็บก่อนนะ แล้วก็อันนั้นมันคือบันไดขึ้นไปอะไรอ่ะเหมือนเจอบ้านอ่ะ
มันเขาเรียกว่าหอปราการ
หออะไรนะ
อะไรไม่รู้ ปราการอะไรนะ
หอภัตตาคารหอพัดอะไรปาคาร
นี่ไง
<laughs> หอภัตตาคาร
ฤดูหนาวตรงนี้ เห็นหรือยัง
อุ้ย มีหิมะด้วย นี่เปเปอร์นี่ขึ้นมานี่เร็วโอ้ย
ด้านบนน่าจะมีไฟฉายแหละ
ติดใบไม้
ลองขึ้นไปดู
โอเคโอเค ติดใบไม้อยู่เนี่ยโอ้ย
นี่ไงไฟฉาย
ว้าวไฟฉายเต็มเลยอุ้ยมันอันนี้ด้วยนะเปิดประตูได้ด้วย
ไฟ
ข้างในมีอะไรวะอ้าวไม่มีเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กระสุนอันนี้
ถ่านหิน เก็บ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 
พี่นุ่นไฟฉายไว้ไล่กวาง
โอเคได้เก็บให้หมดเลยปะไฟฉาย
มันเก็บหมดไม่ได้
เก็บให้หมดเลยอ้าวมันเก็บได้แค่อันเดียวอ่ะอันสองอันอ่ะโอเคไม่เป็นไร
ไหนมาดูในฤดูหนาวดิซิว่ามี
เฮ้ยทำไมต้นไม้มีหิมะเนี่ย
เจอน้ำมัน
ตอนนี้เราเริ่มมาไกลบ้านแล้วนะคะ เริ่มหนาวเหน็บแล้ว มีหนามด้วยเหรอ
ไหนอะ
เนี่ยหนามเนี่ยต้นไม้หนามเนี่ย โอ้ยแล้วถ้าเราไปแบบเอาขวานอะมาทุบทุบทุบต้นไม้ที่มีหิมะอยู่มันจะมีอะไรหรือเปล่าโอ้มันต้องทุบหิมะก่อนคุณหนาวเกินไปที่จะวิ่ง เดี๋ยวนะทุกคนโอ้โหฟืนมันก็เป็นปกตินะคะทุกคน โอเค
เพราะว่าต้องใส่เสื้อคลุมแน่เลย
ต้องใส่เสื้อคลุมด้วยเอ้ยกลับบ้านก่อนมันหนาวเกิน
แต่ว่าต้องหาเสื้อคลุม
โอเคโอเคกลัวว่าจะแข็งตุยซะก่อนได้ช่วยเด็กอะดิ แล้วถ้าเด็กไปอยู่ที่หนาวๆนี่คือแบบจะไม่ร้องเหรอแม่เมื่อไหร่แม่จะมาช่วยผมอ่ะ กลับบ้านก่อน
เอ้ยอยู่ในบ้านตรงนี้อ่ะไม่เป็นอะไร
ตอนนี้เปิ้ลไปสำรวจบ้านอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้พี่นุ่น
นี่ไงมันคืออันนี้
กลับบ้านก่อน
หูฟังลดความหนาวต้องใช้เท้ากระต่ายสองอัน
จริงเหรอ ต้องใช้เท้ากระต่ายสองอันเพื่อที่จะเอาหูฟังลดความหนาวเฮ้ยนั่นบ้านใครอะ
นี่อันนี้หมวกลดความหนาว
หมวกลดความหนาวต้องซื้อใช่ปะ
ไม่ใช้เท้ากระต่ายหนึ่งอันแล้วก็หนังหมาป่าฤดูหนาวหนึ่งอัน
โอเค เฮ้ยพี่นุ่นเจอบ้าน
แบบหมาป่าหมาป่าสีขาวนะไม่ใช่หมาป่าสีน้ำตาล
ต้องหมาป่าสีขาวด้วยเหรอ
ใช่
ทุกคนพี่นุ่นเจอบ้านอะไรเนี่ย
ค่ะ
เปิดหีบก่อน กลางคืนกำลังจะมาเดี๋ยวขอเปิดหีบแป๊บนึงอย่าเพิ่งกลางคืนก่อน เฮ้ย พี่นุ่นเจอกระสอบดีเอา และในนี้มันคืออะไรเนี่ยขอดูสิ บ้านนี้มีใครอยู่ไหมนะ เฮ้ย ในประตูนั้นมีอะไรอ่ะ
พี่นุ่นหิ่งห้อยนั้นคือมันคือไฟ
แผ่นโลหะ
ที่เติมไฟฉายนะแบบ
โอเค
เหมือนไฟฉายแล้วไม่มีถ่านก็เติมเลย
กลับบ้านกันเถอะลูก เดี๋ยวมันจะมืดนะคะเดี๋ยวขอคิวกระต่ายสักตัว โอ้โหพี่มันมีไฟฉายด้วย แต่ว่าต้องเอาอันนี้ก่อน เพราะว่าหิวแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะครึ่งหลอดไม่ใช่อะไรหรอก ใส่เลยตอนนี้นะคะสามารถใส่ได้ตั้ง15ชิ้นแล้วนะคะ เปิดไฟก่อน มีไฟคือแบบ ช่วยได้เยอะมากกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านโอ้มันต้องมีแบตเตอรี่ด้วยเหรอไฟฉายอะหรือว่ามันจะหมดไป
ใช่ เราต้องมาเติมตรงหิ่งห้อย
โอเค โอ้ยมันจะมืดแล้วเนี่ย น้องเปเปอร์ไม่ดูฟืนเลยมันมืดแล้วนะฮะ แล้วตอนนี้พี่นิวก็หิวมากแล้วด้วยนะ เอาออกมาให้หมดเลย <laughs> มีอะไรเอาออกมาให้หมดเลย มีอะไรนะ ส่งไม้ค่ะ ขอย่างก่อนย่างอ่ะกิน ถ่านหินเอาไว้ทำอะไรได้อะครับ นี่เท้ากระต่ายยังอยู่นะแล้วพ่อข้ามันหายหัวไปไหนมันไม่มาหลายวันแล้ว ขอออกมาตีต้นไม้ไฟมาถึง 100% แมปใหญ่ขึ้นแล้ว
ได้ยินเสียง
จุกจุกจุก ไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนนะพวกปีศาจ โอเคตอนนี้เรามีฟืนมากพอนะคะที่จะ จุดไฟในบ้าน เดี๋ยววันนี้ออกไปสำรวจไกลกว่าเดิมนิดนึงนะคะ อ่ะ ตรงนั้นเรายังไม่ไปเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายกำลังเข้ามาใกล้ ไฟตั้งแคมป์ของคุณหุ้ยแสดงว่ามันมาคืนนี้นี่อะไรเนี่ยกระสุนปืนอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เอ้ยอุ้ยมาอันนี้พี่นุ่นอุ้ยอุ้ย
พี่นุ่นเข้ามาในนี้
ตกใจหมดอยู่ไหน เป้อยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้หมาป่ามันจะมานั่นพี่นุ่นอ่ะเราจะไปคิวหมาป่าได้ปะ
ได้
หรือว่าอย่าก่อน
แล้วแต่
มาดิมาดิครับมาดิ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 
เดี๋ยวเปิ้ลไปซื้อของ
อุ้ยได้อะไรเนี่ยเปอร์ได้ผิวหมาป่าด้วยอ่ะ
เอามาเก็บเร็วเอาไว้ถือ
ได้ คุ้มนะเนี่ยที่เอาตัวนี้ไปอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวพี่นุ่นขอไปดู
นี่เปิ้ลได้เท้ากระต่าย
ได้เท้ากระต่ายแล้วเหรอ
ได้มาสองอัน
ดอกไม้สวยจังเก็บไม่ได้เหรอกระสุนปืนไรเฟิลโอเคค่ะ วันนี้แหละพี่นุ่นคิดว่ามันมาแน่วันเนี้ย มาแน่เลยวันเนี้ย
พี่นุ่นนะเนี่ยเวลาฝนตกเราเอาไม้ใส่ในนี้นะถึงไม้แบบว่าไม้จะใช้งานได้อะ
โอเค ผู้เล่นเปเปอร์สร้างที่เก็บน้ำ โอเคค่ะ พี่นุ่นขึ้นมาสำรวจอุ้ยเจอหีบ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เจอหีบเปิดหีบเจอ อะไรอะผ้าพันแผล แล้วก็ เจออะไรอีกครับเนี่ย เอาไม่มีอะไรเลย หรือว่ามีว่า มีอะไรไหมเนี่ย มันไม่มีแล้วอ่ะทุกคน มันจะเป็นประตูหลอกนะฮะโอเคกลับดีกว่า อุ้ยเก็บดอกไม้ได้ด้วยเหรอ ฮะ มันคืออะไรอ่ะ เก็บดอกไม้ได้ปะ อันนี้มันคืออะไร ทำไมมันส้มๆ เราค้นพบดินแดนใหม่นะคะทุกคน มันคืออะไรอะ ลายแทงสมบัติ เขาบอกว่าให้เราตรงไปอะ ตรงไปไหนอะทุกคน ตรงมาแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไร ถ่านหิน จำได้ ใส่กระสอบ ตอนนี้เราก็มีที่มากพอนะคะสำหรับการใส่ของ
เพื่อจะไปช่วย
อันนี้คืออะไรอะ เปเปอร์ แผ่นโลหะ แผ่นโลหะ กองเหรียญด้วยนะคะ เราก็เหมือนจะเจอบ้านหลังใหม่นะ ที่มี
พี่นนท์
สมบัติ จ๋า
ถ้าเจอพวกคืนนี้จะมีคนมาต่อสู้
คืนนี้จะมีคนมาต่อสู้เหรอ อุ้ย นี่ไง เขาบอกว่า กวางอะไรเนี่ย กวางอะไรอะ กวางกำลังเฝ้าดูฉันเท่านั้น มันดูเหมือนจะไม่ใกล้ชิด ฉันไม่คิดว่ามันจะชอบไฟฉายหรือไฟตั้งแคมป์ของฉัน <gasps> อุ้ย มันขู่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย น่ากลัวทุกคน มันหลอนนะเนี่ย หลายคนบอกว่าแบบ มันจะน่ากลัวหรือเปล่า ทุกคนลองมาเล่นแบบนี้ก่อน
ไหน
มันน่ากลัวจริง
พี่นนท์หาอะไรมาได้บ้าง
เยอะเลย อย่าพี่นุ่นกลับบ้านละ
รีบมา
เปิดหีบสมบัติ อุ้ย
เปิดแล้ว
พี่นุ่นเจอตัวเครื่องหนังอะไรเนี่ย
กลับมาเร็ว
พี่นุ่นใส่ตัวเครื่องหนังอยู่อะเปิด
มาเร็วมาเร็ว
อุ้ย กลุ่มลึกลับกำลังไปที่แคมป์ของคุณ เดี๋ยวนะทุกคน อุ้ย มันมาแล้วว่ะ ไอ้พวกนี้มันมาอีกแล้วว่ะ
อีพวกที่เราทำมันเราตาย
ใช่ มันทำเราแบบตุยเลยนะ รอบที่แล้วอะ ทุกคนอยู่ไหนอะ
อุ้ยกวาง
อุ้ย พี่นุ่นกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน รีบวิ่งละ รีบวิ่งละ เพราะว่ามันมาแล้วอะ สร้างกับดักหมี โอเคค่ะ พี่นุ่นรีบวิ่งแล้ว แล้วตอนนี้ก็หิวมากแล้วด้วย พี่นุ่นจะทำยังไงกับมันได้บ้าง
เอาขวานฉก
จริงเหรอ พี่นุ่นขอย่างก่อน
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
มา แต่ฉันก็ เดี๋ยวนะ เอาขวาน อุ้ย มาช่วยฉันด้วย อุ้ย มันจะตุยแล้ว พี่นุ่นก็ตุย
ระวัง
พี่นุ่นก็จะตุย อ้าว มันตายไปตัวนึงละ
จบ
หมดยัง
หมดแล้ว
โอเคฮะ
ศพมันเราเอามาเผาได้
ทำไมตัวพี่นุ่นเป็นสีน้ำตาลอะ
เพราะพี่นุ่นเมียไงใส่ชุดเกราะ
โอเค
พี่นุ่นเอาชุดเกราะมาจากไหน
แต่ตอนนี้เราไม่มีฟืนแล้วนี่นา ตรงนี้
พี่นุ่นเอามาจากไหนชุดเกราะ
ไม่รู้ไปเอามาจากในบ้านอะ เป็นบ้าน น้องว่าต้นไม้หน้าบ้านนี่เราจะทุบดีปะ หรือว่าเอาไว้กัน
เอาไว้กัน
โอเค พี่นุ่นกลัวว่าไอ้พวกกวางมันจะมาวันนี้อะดิ แต่ฟืนเราก็ไม่มีนี่ใช่ไหม
Yes แต่ว่าตอนนี้ฟืนใกล้เต็มแล้ว42
เดี๋ยวนะ
หนักมา
ขอมาอันนี้ก่อน หวังว่าจะไม่มีใครมานะทุกคน <gasps> ขนลุก อุ้ย อุ้ย พี่นุ่นขนลุกทุกทีเลยอะ เวลาแบบเห็นเงามันผ่านอะ โอเคค่ะ
พี่นนท์ระวังเหยียบอะไร
โอเค
เดี๋ยวจะตุย
มันได้ยินเสียงแบบเสียงม้าเลยอะทุกคน <laughs> มีม้าไหมเนี่ย ไปด
นี่ไง
ู
คนแรกมาแล้ว
ไปเอาเท้ากระต่ายแรกเลย
เอาอะไรดีมีปืน ชุดกับ สเปียร์
ครับเดียเฮ้ยฝนตกอ่ะ
เอาไม้ไปใส่ในน้องพี่ไป
โอเค
เอาดีคอปเปอร์ไปเอาปืน
ทำไมเปียกทำไม้เปียกมันเป็นสีน้ำเงินนี่คือเปียกใช่ปะ
ใช่เราต้องรีบเอาไปใส่ในนี้ที่เต้ตั้งไว้ให้
เดี๋ยวไปเรื่องกลับก่อนเขาบอกว่าพ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้วค่ะ ไฟเราอยู่ไหนก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียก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 กลับบ้านก่อนกลับบ้าน มาหาแล้วค่ะ เอ้า
กระสุนปืนพี่นุ่นอยู่ไหนหมดแล้ว
อ่ะใช่พี่นุ่นเก็บไว้หมดแล้วนี่เอาไม้เปียกไว้ไหนไว้ในนู้นเหรอในโรงเก็บไม้เหรอ
ใช่
ชึบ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 เอาโอเคตอนนี้พี่นุ่นหิวมากเลยอะ ย่างเนื้อกระต่ายให้หน่อยสิ
ได้
หิวข้าวแล้วเอ้ากระต่ายทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวจะโดน
พี่นุ่นเอา เท้ากระต่ายไปแลกยังนี่
อย่างนี้ทำไมกระต่ายตัวนี้มันอยู่นิ่งอะที่พี่นุ่นอยู่
นี่ นี่
ไหนคะ
นี่
โอเค พ่อค้าข้าเอาของมาแลกเอาอะไรดีอะขวานดีปะ
แล้วแต่
ขวานดีแล้วกันโอเค ต่อไป
กระสุนปืนหายไปไหนเนี่ย
ทุบต้นไม้ก่อน เล่นมานี่ยังไม่เจอปีศาจนะคะทุกคน วันที่5แล้วนะเนี่ย ยังไม่เจอปีศาจ ขวานดี จุบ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  กระสอบดีทุกอย่างดีหมดอะทุกคน อันนี้อะไรอะต้นกล้า น้องไปไหน
อยากไปช่วยเด็ก
เฮ้ย เขาบอกว่ามันต้องการผิวหมาป่าเมื่อกี้พี่นุ่นมีแล้วนะผิวหมาป่า หายไปไหนละ
เราไปแลกแล้ว
โอเคกลางคืนกำลังจะมาแล้วน้อง
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ เพราะเรามีอุปกรณ์เยอะแล้วนะเนี่ยเฮ้ยเหมือนเห็นบ้านเห็ดอะทุกคน
บ้านแฟรี่นะ ต้องเก็บดอกไม้ไปแลก
บ้านแฟรี่เหรอเก็บต้นไม้ไปแลกกี่ดอก
ไม่รู้แล้วแต่มันจะได้เมล็ดมา
มันมืดแล้วอะทุกคน อ้าวทำไมมันปิดอะมันบอกว่าปิดอะ มันบอกว่าปิดอะบ้านแฟรี่อะ <gasps> โอ้หมาป่าทำอะไรอะ
นกฮูกเห็น
เฮ้ย ทุกคนขอกลับบ้านก่อนได้ไหมกลัวอุ้ยกลัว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  กลัวกลัวกลัว
มันเป็นรูปสายตาอะไรไม่รู้น่ากลัวมาก
กลัวเอออุ้ยได้ยินเสียงนกฮูกด้วย
อืม
ทุกคนพี่นุ่นได้ยินเสียงนกฮูกแล้วค่ะ
นี่ไง
อุ้ย ไหนอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วทำไงเนี่ย
ไปแล้ว
โคตรหลอนเลยทุกคนแถมทิ้งขนไว้ด้วยเก็บได้ไหมเนี่ยอุ้ยเก็บได้เก็บได้
ใช่ เราต้องเก็บเอาไปแลก
ไปวางวางวาง
วางไว้ตรงนี้ก็ได้
หยุดวิ่งก่อนตอนนี้หิวแล้วเนี่ย กระต่ายจ๋ามาให้ฉันกินหน่อยเหอะโอ้โหอย่าหนีเลย แล้วหนีไปไกลมากประเด็นอะ เออ คือจะไม่ให้กินเลยเหรอ มีเท้ากระต่ายด้วยค่ะ วันที่5แล้วยังไม่มีวี่แววของเด็กเลยนะ พี่นุ่นขอไปแบบ ย่างกระต่ายกินก่อนแล้วกัน ชึบชึบชึบต้อง2น่องเลยนะ น่องเดียวไม่พอ เพราะว่าหิวเกิน เบาะแสมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะกับเด็กชายไดโนเสาร์เนี่ย
ไปช่วยเด็ก
ไปช่วยเด็กกัน
ที่มันมีกับดัก ก็มีปืนมีกับดัก
มีปืนแล้วเหรอโอเคได้เด็กอยู่ไหนเนี่ย
รู้สึกว่าไปทางนี้
วันที่ 6 แล้วนะคะเข้าสู่วันที่6แล้ว เดี๋ยวพี่นุ่นตามเปอร์ไป
พี่นุ่นตามมาเร็ว พี่นุ่นต้องไปอยู่ทับหน้านะพี่นุ่นมีชุดเกราะ
โอเค
แต่อย่างแรกหาก่อนว่าเด็กอยู่ไหน
เด็กจ๋าฉันกำลังไปช่วยนะไดโนเสาร์ แม่เมื่อไหร่แม่จะมา ผมหนาว
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยบ้านใครเนี่ย
พี่นุ่นระวังนั่นนั่นมีคน
อุ้ยมีคนเต็มเลย
น่ากลัวพี่นุ่นอย่าวิ่ง
อุ้ยอุ้ย มันยิงฉัน
หนีวิ่งหนี
อุ้ยมันยิง <laughs> มันยิงอ่ะ มันหายเว้ยมันตามพี่นุ่นน่ะเปอร์ เอาไงดี
หนี หนีเลยอย่าไป สู้กับมัน
จริงเหรออุ้ยแล้วหมาจะกัดตูดอยู่แล้วเนี่ย อุ้ยทำไมหมาป่าตาสีแดงอ่ะ
มันคือหมาป่ารุ่นใหญ่
จริงเหรอ
หมาป่าตัวนั้นจริง
โอ้ยพี่นุ่นอยู่ไหนก่อนตอนนี้ โอ้โหทุกคนแล้วแบบ
นี่ไงเจอแล้วแต่ว่าพี่นุ่นต้องหนีแบบหนีสุดชีวิตอะ
นี่ใคร
หนีพวกนี้
น่ากลัวแล้วมันตามพี่นุ่นไม่หยุดเลยอะเมื่อกี้อะ เอาวันนี้ละกันพี่นุ่นหิวอะ อาหารเหลือครึ่งนึงอะ โอ้โหทุบตั้งนานได้น่องเดียวกระต่ายตัวนี้ไม่อ้วนซะเลย
บึม นี่เพื่อกำลังทำฟาร์มหมาป่า
ตอนนี้พี่นุ่นเลือดไม่ใช่เลือดสีอาหารครึ่งหนึ่งละ อุ้ยเราเจอกล่องสมบัติค่ะ ในที่ศิลาจารึกทั้ง7อ้าวทำไมหลุด
หลุดอะไร
อันนี้หลุดเปิดสมบัติ พี่นุ่นเจอไฟฉายเก่าค่ะทุกคน
เออช่วยเด็กได้แล้ว
จริงเหรอ
บึม
เด็กอยู่ไหน
นี่ไง
อุ้ย นี่
ตาย
อุ้ย มากุญแจเก็บเลยน้อง พี่นุ่นเก็บอันนี้เอง น้องเก็บกุญแจเลย
Bear trap ก็เก็บเอง
อันไหน
เก็บไม่ได้ bear trap แต่ค่อยเลื่อนไป
แล้วกุญแจอ่ะ
พี่นุ่นไปเก็บเนื้อตรงนู้น
โอเคค่ะ โอ้โห ตรงนี้น้องคิวไปเยอะมาก
เพื่อใช้กับดักหมู
เต็มแล้วเนี่ย กระสอบพี่นุ่นเต็มละ น้องไม่เก็บกุญแจเหรอ
เปิดไข่แล้วนี่ไง
ไหน เข้าไปแล้ว โอ้โห ลึกลับมาก
อุ้ยได้ไฟฉายเอาแล้ว
เฮ้ย กลางคืนกำลังมาแล้ว เอ้ยเด็ก
หนีหนีดีกว่า
เด็กนี่ ไม่เอาเด็กเหรอ
เดี๋ยวค่อยมาเอา
เอาเลย เก็บใส่ถุงแล้ว
ไปหนีเถอะเลิกกลัว
เอาทำไมเก็บใส่ถุงไม่ได้ เฮ้ย พี่นุ่นไอ้นี่เต็ม โอเค ทิ้ง โอเค พาเด็กมาละ อุ้ย ช่วยด้วยทุกคน
หนีเถอะพี่นุ่นเลิกกลัว
เปเปอร์อย่าเพิ่งโอเคหนีแล้วหนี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 เปอร์กลัวแล้ว เปอร์กลัว เปอร์กลัว เปิดไฟฉาย เปิดไฟฉาย เร็วๆ เปอร์เร็วๆกลับบ้านก่อน เด็กอยู่กับพี่นุ่นนะ แม่ครับ แม่ โอเค ถึงบ้านละ เดี๋ยวนะ ทุกคน โอเค ทิ้งทิ้งทิ้ง เด็กจะออกไป อยู่ในนี้ เด็กที่หายไปได้รับ การช่วยเหลือแล้ว โอเคฮะ ตั้งก่อนจึ๊ก เด็กปลอดภัยแล้วใช่ไหมคนเนี้ย
ใช่
โอเค น้องไดโนเสาร์แม่มาแล้ว ไม่ใช่แม่ นี่มันไม่ใช่แม่ผม โอเค เดี๋ยวพาไปหาแม่แล้วกันนะ โอเคค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าตานี้นี่ถือว่าแบบไม่ได้ลำบากนะ ถือว่าตาเนี้ยเราวางแผนมาอย่างดีนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วคือโดนบุกบ้านแล้วก็ตายในที่สุดนะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าอยากให้เราเนี่ยไปตามหาเด็กคนต่อไปที่มีชื่อว่าอะไรเนี่ย น้องคราเคนเหรอ ปลาหมึกคราเคน ถ้าอยากให้เราเนี่ยไปตามหาน้องคราเคนนะคะ กระทืบไลค์คลิปนี้มา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่นุ่นจะตามหาน้องคราเคน ถ้ามีคนสนใจคลิปนี้เยอะนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อุ้ยพี่นุ่นเลย <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รอบหน้าจะมาช่วยคราเคนกัน